คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีขอดนตรีหน่อยเย้ หนุ่มไมค์ ภัทรเดชคุณผู้ชมคะพูด
เดี๋ยวนะแต่งงานแล้วเหรอ
ยังยังยังใจเย็น
เดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ยังไงยังไง
ก่อน
เนี่ยพอพูดว่าเรื่องน่ายินดีเราก็ไปคิดเรื่องอื่นไปได้ไง
เรื่องอะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อน
เรื่องนี้เก็บเอาไว้ก่อนอันนี้ก็น่ายินดีไม่แพ้กันพี่แจ็คขาไม่ใช่สละโสดแต่ขอยินดีกับไมค์เพราะว่ากำลังจะมีบ้านหลังแรกในชีวิตแล้วค่ะ เออนี่แหละค่ะหนุ่มไมค์ให้สัมภาษณ์ผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าอยู่วงการมาเป็นสิบปีตั้งใจเก็บหอมรอมริบมาตลอดเลยรอแล้วรออีกจนท้ายที่สุดแล้วเจอที่ดินที่บอกเลยว่า
เออ อืม
ต้องตาตรงใจเหมือนรอเจ้าของอยู่นี่เจ้าตัวเล่าเองนะบอกว่าละแวกนั้นคุณผู้ชมมันมีบ้านสร้างเต็มหมดแล้ว
เออ อุ๊ย
อ่ะ
เหลือแค่ที่ตรงนั้นน่ะเหมือนมันรอไม้อยู่ไม้รออะไรอ่ะเจอที่สวยขนาดนี้ควักกระเป๋าซื้อที่ดินตรงนั้นมูลค่าราวแปดหลักว้าวยังไงคะคุณผู้ชมขาเจอทำเลถูกใจฝั่งตรงข้ามไม่ธรรมดาอีก
อ๋อ
อ่ะ
ฝั่งตรงข้ามที่ดินมีออฟฟิศประกาศขายหนุ่มไม้ก็เลยซื้ออีกโอ้ย
โอ้โห
เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยอาจจะแบบว่าตื่นเช้ามาเดินไปทำงานออฟฟิศอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
เออ เออเออ
มีซื้ออะไรอีกไหมมีซื้ออะไรอีกไหม
เดี๋ยวยังไม่มีไม่มีเออตั้งใจก่อนตอนนี้เห็นบอกว่าจะตั้งใจดีไซน์บ้านเป็น
อ๋อโอเค
น้องหมาน่ารัก
ฟังก์ชันที่ตรงกับครอบครัวแล้วก็เอาใจตัวเองแบบสุดๆเราก็ถามว่าจะใช้เรือนหอจริงหรือเปล่าไหมอะยังไงไปฟังไมค์พูดค่ะ
ผมซื้อที่มาก็ <laughs> แปดหลักแล้วแปดหลักแล้วเออ ก็บวกไอ้ออฟฟิศอีก
ถามแบบตรงประเด็นเลย เป็นบ้านแล้วก็เป็นเรือนหอเลยไหมคะ
โอ้ไม่ครับ ไม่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  อันนั้นมันต้องอีกแบบหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าวันหนึ่ง มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันได้แต่งงานกันนะอันนี้เราไม่รู้ถึงอนาคตในพวกอย่างนี้ นะครับเพราะเราไม่รู้จริงแต่ถ้ามามาวันนั้นอ่ะก็ต้องมาคุยอีกทีนึง แต่อาจจะไปสร้างกันอยู่ละแวกนั้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าบ้านหลังนี้ผมตั้งใจสร้างให้กับ เป็นฐานของครอบครัวผมสามชั้นขึ้นเลยมีลิฟต์ขึ้นไปมีบาร์เราชอบดื่มไวน์ชอบชิลอะไรไม่เอาให้มันแบบอืม เดี๋ยวชวนไปนะครับเดี๋ยวชวนไปนะครับ
Okay.
นี่ยินดีด้วยนะคะอุ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
อะไรอะไรอะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไมคุณออนที่สัมภาษณ์ไมค์จะต้องแบบว่าพาเขาชวนเขาไปที่บ้าน
อุ๊ย
มันทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเขาลำเอียง
เออ
แล้วฉันก็เอียงลำ
เอียงมากด้วยเนี่ย
อะไรนะเนี่ย
ยืนตรง